สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิตพลเดชวิสัย ตอนแรกว่าจะไม่คุยเรื่องนี้นะจะจบไปนะเรื่องซาร่าแต่ปรากฏว่ามีกู้ภัยจังหวัดเลยกู้ภัยคนเดียวอะนะ คนเดียวเท่านั้นนะที่มันออกมาพูดนะ ว่ามันประกาศเนี่ยมัน จะไม่จับหมา แมวจะไม่จับอะไรทั้งสิ้นมันประกาศออกมาย้ำนะมีมันคนเดียวนะ อย่ารวมเหมาไปที่กู้ภัยทั้งประเทศ ก็เลยทำให้ผมต้องมาพูดเรื่องนี้เรื่องซาร่าเนี่ย ซาร่าก็ออกมาแล้ว ก็ตายตั้งแต่วันแรกแล้ว คนที่ไปจับก็มาสารภาพ เรียบร้อยแล้ว ว่าทำมันตาย ก็ดูพฤติกรรมดิตั้งแต่ จับมันมาผูกมันมา เอามันมาทุลักทุเลขึ้นรถเอากระสอบคลุมกดมันกดมันดึงมันดึงมัน แม่งหมาตัวเดียวและตัวเล็กด้วย แม่งกลัวปอดแหกกัน 3-4 ตัวน่ะ ทำให้หมาแม่งตาย หมามันตายถ้าออกมาสารภาพแต่ตอนแรกก็จบไปแล้ว ก็ไม่ออกมาตอนนี้ก็อยากจะรู้ว่านายกรู้ตั้งแต่แรกไหม ว่าซาร่าตาย ไอ้เจ้าของเนี่ยไอ้คุณยายเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกไหมว่าซาร่าตาย แล้วก็มุบมิบมุบมิบกัน กรรชัยรู้กัน กับไอ้นายกไหมรู้กันกับไอ้เจ้าของไหมและไอ้รู้กันกับไอ้คนที่เชิญไหม เชิญไอ้พวกเกี่ยวกับหมา ทั้งที่แม่งไม่ได้ไปยุ่งไปวุ่นวาย ไปช่วยเหลือจริงๆจังๆเลยเชิญไปออกรายการไปนั่งเสนอหน้ากันเหมือนกับมาฟอกขาวกับไอ้พวกนี้ อยากรู้ว่ากรรชัยรู้แต่แรกไหม นะ แล้วสรุปผลออกมาเป็นอย่างนี้ เจ้าของแม่งจะไปแจ้งความจับเทศบาลว่าทำหมามันตาย ถ้าจะแจ้งความจับจริงๆนะ มึงต้องจับเทศบาลเจ้าหน้าที่ 3-4 คนนั้นและจับยายมึงด้วยจับคนที่ ร่วมกันเป็นส่วนที่ทำให้ซาร่าตายก็มึงคนที่ไปแจ้งเทศบาลมาจับ แล้วมึงก็เห็นกับตาว่าจับหมามึงยังไง ล็อกหมามึงยังไงตอนนั้นมึงอาฆาตแค้น มึงอยากจะยิงกระบาลซาร่าให้ตายหงตายห่าไปเลยเพราะมากัดมึง มันเป็นหมาอกตัญญูมันเป็นหมาเนรคุณ อารมณ์ตอนนั้นตอนหลังพอข่าวโคมคามโคมคามพวกมึงก็มารักหมากันเหลือเกิน รักกันปานใจเหี้ยอะไรกันเหลือเกิน นะอันนี้เป็นความผิดพลาดของรายการโหนกระแสครั้งหนึ่งนะ ที่ทำรายการนี้ คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์มึงก็ไม่เชิญเขาไป คนที่ดูแล ตั้งแต่แรกมึงก็ไม่เชิญเขาไปมึงก็ไปเชิญคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย ไป โอเคคราวนี้กลับมาถึงกู้ภัยที่แม่งประกาศว่าแม่งจะไม่จับหมาจับแมวจับเหี้ยอะไรอีกแล้วเพราะมันกลัวจะโดน ติดคุก มึงนี่ สติปัญญาดีอยู่หรือเปล่าวะ สติปัญญาดีตอนนี้แสดงว่ามึงเข้าข้างไอ้3-4ตัวที่จับหมาไปตายมึงเข้าข้างมันใช่ไหม ฮะ มึงมีวิญญาณของกู้ภัยไหม มึงควรจะไปลาออกจากกู้ภัยได้ข่าวเป็นประธานด้วยนะนั่นน่ะ กู้ภัยทั้งประเทศไม่มีใครเขาคิดเหมือนมึงโดยเฉพาะพิษณุโลก เขาจับหมาจับแมวจับงูจับห่าอะไรก็ได้ที่ใครแจ้งเขาไปถ้าเขาไม่มีความพร้อมเขาก็จะประสานงาน ให้คนที่ทำเป็น มาจับ ไม่มีใครเขาประกาศหรอกไม่จับหมาจับแมวจับงูแล้วมึงจะเป็นกู้ภัยตำหอกอะไร ถ้าเกิดหมอแม่งบอกกูไม่รับรักษาคนไข้กูกลัวติดคุก อย่างนั้นก็ได้เหรอวะ ตำรวจบอกกูไม่รับแจ้งความกูกลัวติดคุกอย่างนั้นก็ได้เหรอวะ ผมจะบอกให้ไอ้นั่นมันคนเดียวนะคนเดียวนะ ที่มันออกมาประกาศนะอย่าเหมารวมกู้ภัย กู้ภัยเขามีวิญญาณเสียสละเว้ย เขาทำถูกเขาไม่มีติดคุกหรอก อ่ะ เข้าใจเปล่า โอ้โหฟังแล้วแม่งขึ้นเลย ขึ้นมากๆขึ้นจริงๆแล้วมึงพูดในนามมึงนะมึงอย่าพูดในนามกู้ภัยมึงพูดในนามตัวมึงหรือกู้ภัยที่มึงเป็นประธาน เอาแค่นั้นพอ แต่กู้ภัยทั่วประเทศเขาไม่ได้คิดอย่างมึงนะเว้ย นี่แหละผมถึงว่าหมาตัวเดียวไอ้ซาร่าเนี่ย มันทำให้ รู้ถึงสันดานกมลสันดานของคนแต่ละคน นะโอเคมันผิดพลาดกันได้ กรรชัยออกมารับผิดชอบยังไงได้มั่งอะ มาขอโทษขอโพยอะไรได้มั่งอะ หรือก็แล้วก็แล้วไป คุณอย่าลืมนะคุณได้โล่สื่อมวลชนฐานันดรสี่หาเหวเลยเยอะแยะมากมายนะเว้ยคุณต้องแสดงสปิริตนะเว้ย นายกเทศบาลแสดงสปิริตหน่อยได้ไหม นะ โอเค ก็พูดแล้วมันขึ้นก็เอาเท่านี้เท่านี้แล้วกัน นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะ จะชอบก็ชอบไปก็ดีไม่ชอบก็ไม่ชอบไป ก็ดีเหมือนกัน นะครับผม ช่องกิจโพสต์ Channel นี้ตั้งออกมาเพื่อที่จะ เป็นคู่ขนานกับสื่อกระแสหลัก ถ้าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลไม่ว่าจะเป็นสื่อหน้าไหนก็ตามไม่ว่ามึงจะดังมึงจะใหญ่ มึงจะขนาดไหนก็ตาม ผมจะนำเสนอในแง่มุมอีกแง่มุม ที่พวกมึงไม่ได้นำเสนอ นะนั่นคือ จุดประสงค์ของกิจโพสต์ชาแนลครับ มาซื้อหนังสือผมครับ ธรรมะสไตล์กิจ หนังสือเล่มนี้ ตั้งใจเขียนมากๆอยากจะรู้ว่าไอ้พวกที่ไปแหกปากอยู่ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าทั้ง พวกที่ อดีตพระทั้งหลายอ่ะไอ้นั่นมันก็แค่ทฤษฎี มันก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า มึงมีวาทศิลป์มึงก็เอามาพูดกันแล้วมึงก็จะอ้างพระพุทธเจ้าอ้างพระพุทธเจ้า อ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เท่านั้นแหละครับแต่ธรรมะจริงๆนะครับมันคือธรรมชาติครับ ธรรมะสไตล์กิจนี่จะบอกเรื่องราวที่เรา บางครั้งปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ไม่รู้ตัวครับคนดีไม่จำเป็นต้องไปวัดคนไปวัดไม่จำเป็นต้องเป็นคนดี นั่นแหละครับ สั่งซื้อกันได้ครับ290 บาท ตอนนี้ยังเขียนไม่เสร็จนะแต่ต้องการระดมเงินมาเพื่อที่ จะเป็นทุนในการ ไปสั่งไปให้โรงพิมพ์ครับ เล่ม2เล่ม5เล่ม10เล่ม สั่งซื้อกันมาได้เลยขอบคุณครับเงินเข้ากองทุน อิสรพลครับ กองทุนอิสรพลนี่ครับตั้งมาร่วม10 ปีแล้วนะ ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับมีผลงานเยอะแยะมากมายปีหนึ่งจัดกิจกรรมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยมีตู้ปันรักมีจากข้าวสารอาหารแห้งมีอะไร เยอะแยะไปหมดเลย นะครับผมเงินที่ท่านสั่ง ซื้อหนังสือธรรมะสไตล์กิจก็ไปเข้ากองทุนอิสรพลนี่แหละครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยภาษาไทย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้ว ถ้าดูในช่องกิจโพสต์ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึง1 นาทีครับแล้วก็ช่วยซื้อของผมด้วย หนึ่งในนั้นมีกระถางครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟเอามาทำเป็นกระถางเป็น handmade handmade ไม่พอครับเป็น freehand ด้วยขาย220 บาทโคตรถูกเลยช่วยซื้อกันหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆ ขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้ง
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชี กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจ ชีวิตกลับเดิน